ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดโปรโละล้างสต็อกนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมาขายในราคาที่ขาดทุนเลยนะครับคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นปืนหนังสติ๊กรุ่นลูกซองนะครับทรงลูกซองทำไมถึงชื่อลูกซองนะครับเรามาชม ตัวกระสุนบรรจุนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถยิงตั้งแต่ลูกที่เป็นขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กห้ามิลลิเมตรอ่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ผมแถมให้เป็นลูกขนาดแปดมิลลิเมตรหนึ่งขวดนะครับแล้วก็เป็นลูกขนาดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับห้าลูกนะครับ อ่าใหญ่ๆเลยนะครับคือตัวนี้สามารถมีอ่ากำลังการทำลายอย่างสูงเลยนะครับสำหรับ ลูกขนาดสิบห้ามิลลิเมตรตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถยิงได้สองระบบนะครับคือลูกที่เป็นลักษณะ อ่าเล็กนะครับแล้วก็เป็นลูกลักษณะ ขนาดใหญ่นะครับ โอเคนะครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับยิงได้สองอ่าระบบนะครับ สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท้ายยืดหดได้นะครับตัวแกนเป็นสแตนเลสนะครับอ่าตัวอ่าท้ายนะครับ โลหะงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัว body งาน ซี เอ็น ซี นะครับมือจับ grip นะครับจุดไกลสแตนเลสนะครับแบริ่งอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นระบบแบริ่งนะครับ สไลด์ลื่นๆเลยนะครับ อ่าระบบแบริ่งนะครับตัวแกนสแตนเลสนะครับ โอเคนะครับสวยงามนะครับ จัดโปรนะครับราคาสุดคุ้มสุดถูกแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้วันนี้นะครับย้ำนะครับสินค้ามีจำนวนไม่เยอะนะครับผมเช็คสต็อกน่าจะประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับก็จะปล่อยในราคาที่ขาดทุนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่าปืนหนังสติ๊กลูกซองนะครับราคาตลาดในไทยนะครับจะอยู่ที่ราคา สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้ทางร้านไม่ขายในราคานั้นนะครับ ย้ำนะครับผมขายในราคาที่ขาดทุนนะครับอ่าบางท่านก็สอบถามมาว่าทำไมขายถูกจังคือผมขายในราคาที่ขาดทุนนะครับแล้วก็จะขายเพียงอ่า สองถึงสาม ตัวเท่านั้นที่ค้างสต็อกนี้นะครับผมสำหรับล็อตใหม่มาก็จะขายในราคาปกตินะครับผมโอเคนะครับวันนี้จาก สี่พันห้าร้อย บาทไม่ขายนะครับจะขายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีโอนนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทราคาจาก สี่พันห้าร้อย บาทไม่ขายขายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับสินค้ามีพร้อมส่งสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งมีรับประกันสินค้านะครับผมโอเคท่านใดที่ได้ไปนะครับราคาสุดคุ้มสุดถูกแน่นอนท่านจะไม่ได้ราคานี้ที่ไหนอีกแล้วนะครับผมสนใจสินค้าติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับผมย้ำมีพร้อมส่งนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ